สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง BURGUNDY BO นะคะ วันนี้เราจะมา review การพัฒนาความเป็นเพื่อนกับเจ้าเม่นสาว ร้านช่างตัดเสื้อที่มีชื่อว่า sable กันค่ะ ซึ่งทุกครั้งเวลาเรามาที่ร้านนี้ ต่อให้เราคุยกับเธอสักเท่าไหร่ เธอก็ไม่เคยสนใจเราเลยค่ะ เธอจะตั้งหน้าตั้งตาเย็บผ้าอย่างเดียว แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่า เมื่อไรที่เธอเปิดใจ เธอเริ่มสนิทกับเรา เราจะได้ของจากเธอมาใช้ free ๆด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะทำให้เราสนิทกันได้ และเธอจะให้อะไรเรามาบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็มาที่ร้านเธอหลายครั้งนะคะ และก็ได้มาลองชวนเธอคุยอยู่บ้าง แต่ว่าเธอไม่เคยสนใจเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปคุยกับเธอสักเท่าไหร่ แต่เคยได้ยินเทคนิคจากเพื่อนๆ เพื่อนๆบอกว่าถ้าเราให้ความสนิทสนมกับเธอ เข้ามาทักทายเธอบ่อยๆ จะทำให้เธอพัฒนาความสัมพันธ์กับเรามากขึ้น และเธออาจจะให้ของเราได้ด้วย คราวนี้ก็เลยต้องตั้งหน้าตั้งตาทำคะแนนหน่อยค่ะ อยากจะรู้จังว่าเมื่อไหร่เธอจะเปิดใจให้เราบ้าง วันนี้เป็นวันที่หนึ่งที่เราได้ record เอาไว้ค่ะ อยากจะรู้ว่าถ้าเรามาเจอเธอวันนี้ เธอจะพูดอะไรกับเราบ้าง เฮ้ย มันดีมากนะ ที่คุณเป็นลูกค้าที่ดีเลิศ แต่ว่าฉันมีงานต้องทำอีกเยอะแยะเลยอะเป็นตันเลยนะ ขอบคุณนะที่เข้าใจ เมฟ เฮ้ยเมฟ ตรงนี้มีลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออยู่อะมาหน่อย โอ้แน่นอน ไม่ว่าคุณต้องการอะไร ฉันจะคอยช่วยคุณอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ก็อย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้นะ ฉันขอบคุณมากที่คุณมาที่ร้าน แต่ฉันงานยุ่งมากจริงๆเลยในตอนนี้ วันที่สองที่เราเข้ามาเสียดายอัดไม่ทัน ตอนแรกเข้ามาเธอเรียกชื่อเราด้วย หุยฉันไม่คิดเลยว่าพี่จะเรียกชื่อลูกค้าด้วย จู เมเบิล เธอก็รู้ว่ามันยากสำหรับพี่นะ อ่ะยังไงก็ตาม ฉันชื่อ sable ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมาแนะนำตัวกันอย่างเหมาะสมนะ คุณไปช้อปปิ้งต่อได้แล้วแหละ ดีจังที่คุณแวะเข้ามาที่ร้านเราบ่อยๆนะ BURGUNDY BO ขอโทษทีที่ไม่ได้เลี้ยงแม้แต่ชาสักแก้วเลย แต่ก็อยากให้รู้นะว่าดีใจที่คุณมา โอ้ สวัสดี BURGUNDY BO คุณดูสดใสจัง คุณมาที่นี่เสมอ แต่ฉันก็ไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะหาชาให้คุณสักถ้วยเลย ฉันขอโทษจริงๆ ถ้าฉันมีมือเพิ่มอีกสักคู่หนึ่งคงจะดีอ่ะ จะได้มีเวลาคุยกับคุณมากกว่านี้ โอ้โห อีกแล้วเหรอเจ้ ไม่เอาน่า เจ้ต้องเลิกทรมานตัวเองแบบนี้สักทีอ่ะ พี่น้องของเราอีกตัวชื่อเลเบล ออกไปเผชิญโลกตามความฝันที่จะเป็นดีไซเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ และพวกเราก็สัญญากับเธอว่าพวกเราจะทำงานให้เหมือนกับเม่นเพื่อดูแลร้านในระหว่างที่เธอไม่อยู่ จำได้ไหมเจ้ ฉันจะไปลืมได้ยังไงกันเล่า แต่เธอก็พูดถูกนั่นแหละ ฉันก็ต้องพักบ้าง อย่างว่าแหละ BURGUNDY BO ฉันอาจจะไม่ได้พูดคุยอย่างออกอรรถรสมากมาย แต่ฉันหวังว่าคุณจะมาที่นี่บ่อยๆนะ ในวันที่สี่เราก็มาอีกค่ะ อะ BURGUNDY BO ยินดีต้อนรับนะ ขอบคุณที่ support ร้าน Able Sisters อยู่เสมอ ทำให้เรามีร้านที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีได้เลยแหละ โอ้ใช่ ดูเหมือนลูกค้าคนโปรดของเจ้จะมาอีกแล้วนะ ทุกๆวันเป็นสัปดาห์เลยอะ เจ้จะถามตลอดว่า เธอคิดว่าวันนี้ BURGUNDY BO จะมาหรือเปล่า ฉันก็แค่บอกไปเหมือนเดิมว่า ใจเย็นนะเจ้ นี่ยังไม่ถึงเวลาเปิดร้านเลยด้วยซ้ำไป เมเบิล เจ้จะกังวลอะไรนักหนา BURGUNDY BO เขาไม่ล้อเจ้เรื่องนี้หรอกน่าใช่ไหมคะ งานที่ร้านจะต้องตั้งใจทำออกมาให้เนี้ยบให้เป๊ะ ตอนเนี้ยหลังขดหลังแข็งไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวหลังปิดร้านเมเบิลจะช่วยนวดหลังให้ เธอยังไม่ลืมใช่ไหมเมเบิล เอ้ยเจ้ อืม ไม่รู้สิ การนวดหลังเม่นมันไม่ตลกเลยนะ ฉันต้องใส่ถุงมือป้องกัน โอ้ ฉันล้อเล่นนะ ฉันไม่เหมือนคนแก่แถวนั้นหรอก ฉันยังเด็กแล้วก็กระฉับกระเฉง ฉันจัดการได้ เมเบิล อุ๊ย เล่นแรงเกินไป ขอโทษทีเจ้ วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ ยินดีต้อนรับนะ BURGUNDY BO โทษที เหมือนเดิมเลย ฉันไม่มีเวลาคุยด้วยจริงๆอ่ะ มันก็จะวุ่นๆหน่อย เพราะที่นี่มีแค่เราสองพี่น้องดูแล ฉันว่าฉันเคยบอกคุณใช่ไหม ว่าเรามีพี่น้องชื่อเลเบล เธอเคยทำงานกับพวกเราตอนที่อยู่ที่ร้านเก่า แต่ตอนนี้เธอมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะ ทำงานหนักเลยอะ เพื่อที่จะเป็นดีไซเนอร์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเราภูมิใจในตัวเธอมากๆ ก่อนหน้านี้เลเบลเคยฝึกหัดกับดีไซเนอร์ชื่อดังอยู่นะ มันนานมากๆแล้วล่ะ ที่พวกเราทั้งสามได้อยู่ด้วยกัน ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆจริงๆ ใช่เลย มันดีมากๆ ไม่ว่าตอนนั้นจะดีจะร้ายยังไงก็แล้วแต่ เมฟ เจจำได้ เมื่อก่อนน่ะ หนูไปแอบกินไอติมของเลเบล เขาอุตส่าห์เอาไปซ่อนไว้ โอ้โห เขาอย่างโกรธอะ เย้ย ไม่เอาสิเจ้ เผากันต่อหน้า BURGUNDY BO เลยนะ ฮิฮิฮิ นี่เขาเรียกว่าเอาคืนไง จากวันก่อนอะแต่ยังไงก็ตาม มันก็เศร้าหน่อยๆนะ ที่เราต้องอยู่ห่างกันแบบนี้ แต่มากกว่าสิ่งใดเลย เราหวังจะทำอะไรก็ได้ที่จะช่วยให้เธอไปถึงความฝัน ใช่เลยเจ้ ความฝันของเลเบลก็คือความฝันของพวกเรา ฉันไม่เคยถามเลย เธอสบายดีนะ BURGUNDY BO วันนี้เป็นวันที่หกค่ะ เราเคยมีร้านแบบนี้ที่หนึ่งก่อนนะนะ ก่อนที่เราจะมาที่นี่ เป็นร้านที่สืบต่อมาจากพ่อแม่ของเราน่ะ แต่หลังจากที่เลเบลออกไปผจญภัย และเพื่อนๆของเราหลายคนก็ออกไปลองทำสิ่งใหม่ๆ เราก็เลยคิดว่าเราคงจะต้องเริ่มอะไรใหม่ๆกันบ้าง เราก็เลยมาที่ บี บี Island นี่แหละ และเราก็คิดถูกที่มาที่นี่นะ มันสนุกมาก วิวก็ดี และเธอก็โวยวายเพื่อนบ้านไม่ได้ด้วย แต่ก็ต้องยอมรับนะ ว่าบางครั้งฉันก็คิดถึงร้านเก่าเราอะ เจ้ก็เหมือนกัน เราทำร้านเก่ามาสักพัก เลยมีความทรงจำดีๆเยอะแยะ แต่ก็นะ มันก็ยังอยู่ที่เดิม เราจะไปเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนเนี้ยเราจะต้องมุ่งมั่นที่จะทำร้านใหม่ให้ดียิ่งขึ้นก่อน ดีเจ เราจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้มันดีด้วยกันนะ นี่แหละเมฟของพี่ เธอช่วยสุดพลังจริงๆ ฉันรู้แค่ว่าเธอหมายถึงเธอคิดถึงร้านเก่าของเรานั่นแหละ แต่ในเวลาเดียวกัน ฉันก็คิดว่าดีจริงๆที่เรามาที่เกาะนี้ ฉันรู้สึกว่าเราได้เป็นครอบครัวกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่เจ็ดค่ะ โอ้ BURGUNDY BO ยินดีต้อนรับ เธอมาที่นี่ทีไร ฉันไม่ได้หยุดงานมาคุยกับเธอเลยอะ ขอโทษด้วยจริงๆ หืม รูปข้างหลังฉันน่ะเหรอ อ่า นั่นคือฉันแล้วก็พี่น้องของเราเมื่อตอนยังเด็ก และนั่นก็คือพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของเราเสียไปหลายปีแล้วล่ะ รูปนี้ก็เลยเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้มากมายเลย ตอนพวกเขาเสีย ฉันยังเด็กมากเลย ยังจำอะไรไม่ค่อยจะได้ แต่ฉันก็จำได้อย่างหนึ่งนะเจ้ ว่าเจ้เลี้ยงฉันมาด้วยตัวของเจ้เอง ขอบใจนะเจ้ ขอโทษนะเจ้คงเหนื่อยน่าดูเลยอะ เป็นอะไรอีกอะเมฟ ปกติจะต้องล้อว่าฉันแก่ชุดของฉันห่วยไม่ใช่เหรอ ไม่เอานะเจ้ ฉันกำลังซึ้งนะ ไม่ใช่ว่าเราคุยเรื่องนี้กันโดยไม่มี BURGUNDY BO ยืนอยู่ตรงนี้นะ อย่ามาทำเป็นใจร้ายกันหน่อยเลย อุ้ย ขอโทษที ฉันเลยเถิดไปหน่อย เธอพูดถูก เราควรที่จะคุยกันมากกว่านี้ เธอโตแล้ว และฉันก็ควรที่จะทำว่าเธอเป็นคนที่โตแล้วเช่นกัน และฉันก็ภูมิใจในตัวเธอนะเมฟ เธอเป็นหลายๆสิ่งที่ฉันไม่สามารถเป็นได้นะน้องสาว ฉันเคยดูแลเธอและเลเบลตอนเธอยังเด็ก แต่ตอนนี้เธอก็โตพอแล้วก็จะดูแลฉันได้แล้วด้วย และเมื่อเราทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันแบบนี้ ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้เลย วันที่แปด เฮ้ย ฉันมีของขวัญจะให้คุณด้วยนะ BURGUNDY BO มันคือ pattern ลายผ้านะ ฉันทำเองแหละ เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอสามารถใช้มันไปเปลี่ยนลายตรงส่วนของผ้าบนเฟอร์นิเจอร์ของเธอได้ เอิม ฉันก็คิดว่าเธออาจจะอยากใช้ลายของฉันบ้างอะนะ ฉันทำลายเอาไว้เยอะแยะเลย ถ้าเธอสนใจก็เอาไปใช้ได้เลยนะ ถ้าตอนไหนเธออยากจะ custom เธอก็ไปที่โต๊ะทำงาน craft ดี ไอ วาย ของเธอได้ แล้วเธอก็เลือกลายที่เธอชอบไปใส่ได้เลย แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกอย่างนะ แล้วแต่ชนิดด้วยอะแหละ ฉันตั้งใจทำมันนะ หวังว่าเธอจะใช้มันนะ โอเค วันนี้ sable ก็ให้ pattern เรามาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาให้ลายอะไรเรามาบ้าง ก่อนอื่นเราจะต้องไปซื้อ Customization Kit ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปที่โต๊ะ Craft ดี ไอ วาย ของเราเลย เข้าไปที่ pattern แล้วก็จะเห็นว่ามี pattern ให้เลือกอยู่หลากหลายเลยล่ะค่ะ ลายชุดนี้เป็นชุดแรกที่ได้มา ลายจะเป็นแถบแถบสี ลองเอาไปใส่ผ้าบนโต๊ะดูนะคะ พอลองเอาไปวางไว้ในบ้านแล้วก็ดูเปลี่ยนแปลงดูสนุกสนานดีนะ วันที่เก้า วันนี้เราก็ไปอีกค่ะ โอ้ BURGUNDY BO ฉันกำลังหวังว่าวันนี้เธอจะมา ฉันทำ pattern ให้เธอเพิ่มอีกด้วยอะ รับไปเลย ฉันก็ไม่รู้นะว่าเธอจะ custom เฟอร์นิเจอร์มากแค่ไหน แต่ก็หวังว่ามันจะช่วยได้อะนะ เธอรู้ไหมในจำนวนวันทั้งหมดในหนึ่งสัปดาห์ วันอังคารน่ะมันก็จะรู้สึกเหนื่อยๆ แต่ว่าฉันต้องทำให้ดีที่สุด จะต้องมีสติ ถ้าช่างทำอะไรผิดพลาด มันก็มักจะเกิดขึ้นในวันอังคารนี่แหละ แม่ของฉันกล่าวไว้ โอเค ได้มาอีกแล้วค่ะ เราไปลองดูกันว่า pattern ชุดใหม่จะหน้าตาเป็นยังไง pattern ชุดนี้มีชื่อว่า Traditional Two ลายก็จะออกเป็นชนเผ่าชนเผ่าเป็นลายโบราณ เป็นลายเหมือนผ้าทอผ้าถัก มีลายลูกน้ำเพลสลีย์ด้วย วันที่สิบ โอ้ BURGUNDY BO ฉันกำลังหวังไว้ว่าวันนี้เธอจะมา ฉันทำ pattern ให้เธออีกแล้วนะ เอาไปเลย ฉันทำเจ้าพวกเนี้ยตอนเวลาพักอะ แต่พอได้เริ่มแล้วเราก็หยุดไม่ได้เลยแหละ สินค้าเกือบทั้งหมดในร้านน่ะ พี่ฉันทำหมดเลยค่ะ คุณเคยเจอเลเบอร์หรือยัง เธอมาที่เกาะนี้ครั้งคราวนะ เธอมีฝันยิ่งใหญ่ บางครั้งก็ใหญ่เกินไป แต่ถ้าคุณเจอเธอ คุณจะชอบเธอนะ โอเคค่ะ เราไปลอง pattern ใหม่กันเลย pattern ชุดนี้มีชื่อว่า Toys ก็จะดูสนุกสนานดูเด็กๆ มีทั้งสีหวานๆ มีทั้งสีจัดจ้านแบบของเล่นเด็ก ก็ดูสนุกสนานสดใสดีค่ะ โอเค วันต่อไป วันที่สิบเอ็ดค่ะ sable ก็ต้อนรับเราอย่างเช่นเคย แล้วก็บอกว่าทำ pattern ไว้ให้อีกครั้ง พอเราไปดูก็จะพบว่าลายชุดใหม่เนี้ยเป็นลายแบบเรโทรค่ะ ก็ดูน่ารักดีนะ สำหรับใครที่ชอบเรโทรเรโทรมันก็คงจะแต่งบ้านได้ง่ายขึ้น มีลายแอปเปิล ลายลูกเจี๊ยบด้วย วันที่สิบสอง เช่นเคยค่ะ sable เตรียม pattern เอาไว้ให้เราอีกแล้ว แล้วก็รอเรามา รอบนี้พอเปิดดูก็จะเห็นว่าเป็นลายตารางค่ะ มีทั้งลายเล็กลายใหญ่ ให้เลือกใช้ได้ทั้งแบบแนวนอนแนวเฉียง ลายฟันหมาหรือ Tooth Hound ก็มีนะเนี่ย พอเราลองเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์จากโต๊ะ ลองมาเป็นน้องหมีดูบ้าง ก็จะเป็นการเปลี่ยนลายชุดของน้องหมีค่ะ น่ารักดีค่ะ น้องหมีจะได้มีชุดเข้ากับห้องของเรามากยิ่งขึ้น มาถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า sable จะให้ pattern เราไปอีกจนถึงเมื่อไหร่ หลังจากนี้ก็คงให้เพื่อนๆได้ไปลุ้นกันต่อเองนะคะ ว่าจะได้ลายอะไรแบบไหนยังไงบ้าง ลองไปคุยกับ sable ทุกๆวันดูค่ะ สนุกดีนะ เธอจะเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟัง แล้วตั้งตารอเรามาทุกวันเลย ถ้าเพื่อนๆได้ลายอะไรสวยๆ มาอวดกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับช่อง BURGUNDY BO ที่คลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ